ตอบคอมเมนต์ครับ มีคนเม้นต์มาว่า 1405956 มีเลขเสียไหมคะ เสียสิครับ มีศูนย์นะครับทำให้ 405 เนี่ยกลายเป็นคู่เสียหมดเลย จริง ๆ แล้วต้องดูอาชีพด้วยทำอะไร ถ้าเป็นแบบนี้ทายก่อนเลยว่าใช้แล้วดีคือผู้ใหญ่เมตตา ไปไหนผู้ใหญ่ให้ความเมตตาช่วยเหลือ เป็นคนเก็บรายละเอียดดี เป็นคนฉลาด เป็นคนเรียนหนังสือเก่งก็ได้ หรือเป็นคนสมาธิดีก็ได้ เป็นคนที่เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารธุรกิจก็ย่อมทำได้ และพูดอะไรน่าเชื่อถือด้วย แต่ประเด็นพอมีติด 405 จะบ่งบอกว่าจุกจิกจุกจิก บางทีก็มีความมั่นใจในตัวเองสูง เป็นคนที่แบบหัวแข็งครับจะโน้มน้าวอะไรโอ้โหยากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่ค่อยมีเลขเสน่ห์ เลขเสน่ห์ถึงเป็น 56 แต่ดันไปอยู่ท้ายสุด เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนสวยอยู่ในซอยลึกเนาะ แล้วมันเป็นเสน่ห์เล็กด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยดึงดูดความรักได้น้อยครับ แต่จะดีคือไปไหนผู้ใหญ่เมตตาผู้ใหญ่เรียกใช้ พูดอะไรใครก็เชื่อถือ เอา 405 ออก วางให้เรียงดีกว่านี้ อาจจะทำให้แบบมีเสน่ห์ขึ้น แล้วก็อาจจะหาเงินง่ายมากขึ้นครับ เพราะว่าเลขพวกนี้เหมือนแบบตัวดูดเงินมันไม่ชัด แต่จริงๆแล้วผมก็ต้องดูอาชีพด้วยแหละครับ ประเมินไม่ได้ แต่ถ้าถามว่าควรเปลี่ยนไหมเลขเสียไหมตอบเลยว่าเลขเสียครับ แต่ถ้าใครอยากรู้ว่าเบอร์คุณอ่ะมงคลไหมมีเลขเสียหรือเปล่าครับ ทักเข้ามาครับที่ @decoder159 ครับ มาคุยกับพนักงานผมได้ครับ